สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว baby tree นะคะนี่เดี๋ยวมาให้มาดูกันนะคะ ดีนะคะรูปมาเลยนะคะ แบบนี้นะ ดีมาดูการกันดิ เราได้ไงดีนะคะทุกคนดีนะคะ ดีตัวหมูนะคะ อันที่สามนะคะทุกคน มาดูกันดิ เราจะได้ตัวไหน ได้ตัวสีชมพูนะคะเราได้ตัวสีชมพูนะคะ น่ารักมาก น่ารักมากค่ะทุกคน นี่อุ้ย และนี่นะคะทุกคน อันนี้ตกนะคะ นี่นะคะนี่เลยนะคะ นี่นะคะ ตาข้างนี้ขยับได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่ไปเลยนะบ๊ายบาย นี่นะคะ baby tree baby เธอเวอร์ชันใหม่นะคะ เราไม่เคยเห็นมาหลายดาวแล้วนะคะ อุ้ย ขอโทษนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษค่ะทุกคน ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะทุกคน นี่ค่ะไปแล้วนะคะเปิดไปแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะง่ายมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ baby tree เวอร์ชันใหม่ นะคะนี่นะคะ อุ้ย เดี๋ยวเราให้ดู อยากลงตดเหรอช้า เดี๋ยวเราจะให้ลงตดค่ะ มาดูกัน นี่นะคะนี่ baby tree นี่เราได้ ตัวหมูนะคะตัวที่สามนะคะ เดี๋ยวเราเก็บนะคะ นี่เดี๋ยวเราใส่ไปนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะแต่เขาไม่ให้เราไป ถึงอยู่ใจร้ายว่านะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่นะคะ แต่สีเลโจโบ ไร ฮู นี่นะคะ <laughs> ปลาไว้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะคะ baby tree บ๊ายบาย